ผิวมันเกิดจากน้ำมันหรือซีบัมใต้ผิวหนัง ผลิตน้ำมันมากเกินไป มีความข้นหนืดทำให้เกิดสิวอุดตันหรือสิวอักเสบได้ง่าย เป็นสาเหตุให้รูขุมขนกว้าง ผิวไม่เรียบเนียนสม่ำเสมอ การทำความสะอาดผิว 2 ขั้นตอน เป็นเทรนด์ที่นิยมในปัจจุบัน เพื่อผิวที่สะอาดหมดจดและมีสุขภาพดีขึ้น ขั้นแรกควรเลือก cleansing ที่สามารถกำจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้า ฝุ่น PM 2.5 เครื่องสำอาง และแบคทีเรียบนผิว อย่าง cleansing สูตร micellar Sebium H2O ฝาสีเขียว ที่มี surfactant ที่คล้ายกับปราการผิวจึงไม่ทำร้ายผิว มี zinc ช่วยกำจัดความมันส่วนเกิน และสาร copper สีฟ้าช่วยกำจัดแบคทีเรียสิว วิธีใช้ชุบสำลีเช็ดผิวหน้าจนสะอาด หากต้องการความสะอาดที่มากขึ้น อาจล้างต่อด้วย Sebium เจลมูซอง เจลล้างหน้าสูตร micellar ที่มี zinc และ copper เช่นเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวควรมี pH 5.5 ไม่ผสมแอลกอฮอล์ ไม่ผสมพาราเบน และไม่ผสมสี 2 ขวดนี้หากใช้ร่วมกันมีงานวิจัยพบว่าผิวสะอาดมากถึง 95% ผู้ใช้รู้สึกว่าผิวมันลดลง และปัญหาสิวดีขึ้น